โอปู่เจ้าสมิงไพร ปู่เจ้าคำแหง ให้กูมาเสกควายธนู สวัสดีครับท่านผู้ฟัง วันนี้รายการซอกหลืบชาแนล จะมาเล่าถึงเรื่องราวของควายธนู ซึ่งในสมัยก่อนนั้น เรื่องราวของควายธนู จะมีอิทธิพลทางด้านความเชื่อ ของคน ที่อยู่ในชนบทเอามากๆเลย เพราะว่ามักจะได้ยินผู้เฒ่าผู้แก่เล่าถึงตำนานไสยเวทต่างๆให้ฟังติดกันเป็นประจำ รวมถึงเรื่องราวของควายธนูด้วย ผู้ดำเนินรายการยังจำได้ดี สมัยก่อนนั้น <laughs> ตอนที่ยังเป็นเด็กๆ ในหมู่บ้าน มักจะมีเด็กๆมารวมตัวกัน ในช่วงเย็นหรือว่าช่วงว่างงาน แล้วก็จะพากันมานั่งฟังผู้เฒ่าประจำหมู่บ้าน เล่าถึงตำนานต่างๆ แต่มีอยู่ครั้งหนึ่ง ผู้เฒ่าผู้แก่หรือว่าปู่ย่าตายาย ได้พูดขึ้นมาว่า นี่เด็กๆ เห็นยอดมะพร้าวตรงนั้นไหม <laughs> เด็กๆทุกคน รวมถึงตัวของผู้ดำเนินรายการด้วย ต่างก็พากันมองไปที่ยอดมะพร้าว ที่ผู้เฒ่านั้นได้ชี้ไป มะพร้าวต้นนั้น อยู่หลังบ้านยกสูงทรงโบราณ <laughs> ก็บ้านทรงโบราณก็คือเป็นบ้านยกสูงนะ แต่จะมีหน้าจั่วเยอะๆ จะว่าเป็นเรือนไทยก็ไม่ใช่ แต่เป็นบ้านที่มีจั่วนะ มีหน้าจั่วมีมุกหลายมุกว่าอย่างนั้น <laughs> เหมือนกับผู้ดำเนินรายการอ่ะมีมุกหลายมุก ต้นมะพร้าวที่คุณตานะหรือว่าผู้เฒ่าได้ชี้ไปนั้น เป็นต้นที่สูงมาก อย่างต่ำ ที่คาดการ ก็อยู่ราวๆประมาณถึง12หรือว่า13เมตรหรือ14เมตรกันเลยทีเดียว เอาชนิดที่ว่าสูงกว่าหลังคาบ้านอย่างเห็นได้ชัด แล้วอีกอย่างหนึ่ง มะพร้าวต้นเนี้ยคงไม่มีใครขึ้น <laughs> เพราะว่าเห็นแต่มีลูกที่แก่ๆตกลงมา ส่วนลูกที่สดๆก็ปล่อยเอาไว้อย่างนั้นแหละครับ แต่ที่น่าแปลกใจก็คือ จะมีรอยตัดที่ปลายใบ ต่ำลงมาประมาณ ศอกหนึ่งนะ จากปลายยอด จะมีรอยตัดเป็นแนวตรงอุ้ยสวยเชียว เหมือนกับว่าเป็นรอยที่เกิดจากฝีมือมนุษย์ยังไงอย่างนั้นเลย แต่ถ้าว่า ใครกันล่ะที่จะเอากรรไกรไปตัดที่ปลายยอดใบมะพร้าวได้ <laughs> ยิ่งเป็นสมัยตะก่อนนะบอกไว้เลยว่าหมดสิทธิ์ เพราะว่าสมัยนั้น ยังไม่มีรถกระเช้า อย่าว่าแต่รถกระเช้าเลยครับขนาด รถจักรยาน standard ธรรมดาธรรมดาสักคันยังจะหาขี่ได้ยากเลย <laughs> นะ พอทุกคนได้เห็นใบมะพร้าวเป็นรอยแบบนั้น ทุกสายตาหลายคู่นะที่อยู่ในวงต่างก็จับจ้อง ผู้เฒ่าแกก็เริ่มเล่าต่อไปว่า เห็นไหม ถ้าเป็นรอยอย่างนั้นนะ เมื่อคืนเดือนเพ็ญ จะมีผู้มีวิชาอาคม จะพากันปล่อยควายธนูหรือวัวธนู เอามากินยอดมะพร้าวเฮ้ยแกว่าอย่างนั้น พวกเด็กๆให้จำเอาไว้นะ ถ้าคืนไหนได้ยินเสียงดังกรวดกรวดกรวดเหมือนอะไรกัดใบมะพร้าวแล้วก็นั่นแหละ เป็นเสียงควายธนู ให้เงียบๆกันเอาไว้อย่าไปทักหรืออย่าไปพูดกันเชีย <laughs> เด็กๆทุกคน ที่นั่งฟัง อย่างใจจดใจจ่อเงียบกริบกันทั้งหมดเลยครับฟังอย่างมีสมาธิ พากันจดจำรายละเอียดที่ผู้เฒ่าเล่าได้ทุกคำพูด หลังจากที่ฟังเรื่องควายธนูเสร็จแล้ว เด็กๆก็พากันแบ่งกลุ่ม วิพากษ์วิจารณ์ต่างๆนานา บางคนก็บอกว่า เอ้ย ต้นมะพร้าวที่บ้านของข้านะก็มีรอยอย่างนี้เหมือนกันเฮ้ยสงสัยว่าควายธนูมากัดกันแน่ๆเลยนะเนี่ย มากินยอดมะพร้าวที่บ้านข้าว่าอย่างนั้น คนส่วนใหญ่ ต่างก็พากันเชื่ออย่างสนิทใจ ว่ามีควายธนูมากินยอดมะพร้าวกันจริงๆส่วนตัวของผู้ดำเนินรายการนั้น คิดแตกต่างจากคนอื่น คิดแตกต่างยังไงครับ ก็คือในตัวของผู้ดำเนินรายการนี่อยากจะมีควายธนูสักตัว เอาไว้เลี้ยงว่าอย่างนั้นแหม ก็ชีวิตจะคือจะเลี้ยงควายธรรมดาเป็นตัวดำๆเป็นควายของคุณตานั่นเอง อีตู้กับอีเหลมนะชื่อของมันผู้ดำเนินรายการยังจำได้แม่น พอได้ฟังเรื่องเล่าอย่างนั้น ก็นึกอยากจะมีควายธนูขึ้นมาทันที บางทีผู้ดำเนินรายการกับเพื่อนๆที่คิดในทางเดียวกัน ก็จะหาโอกาสไปหาดินเหนียว มาปั้นเป็นควายธนู <laughs> แต่ทำอย่างไร มันก็ไม่ยอมขยับนะ ไม่ว่าจะเอามาปั้นเขียนยันท่องคาถา ควายดินเหนียวของผู้ดำเนินรายการก็ไม่เห็นจะมีท่าทางจะขยับเขยื้อน อย่างคำที่ผู้เฒ่าได้เล่า หลังจากนั้น ผู้ดำเนินรายการก็เลยพยายามศึกษาหาความรู้เกี่ยวกับควายธนู จนได้รู้ว่า ควายธนู เป็นเครื่องรางตามความเชื่อไสยศาสตร์ที่สะท้อน ให้เห็นระบบความเชื่อทางไสยศาสตร์ของสังคมเกษตรกรรม อันมีความผูกพันที่เกี่ยวข้องกับวัฒนธรรมการปลูกข้าวว่าอย่างนั้น <laughs> คนปลูกข้าวหรือชาวไร่ชาวนาก็ชอบจะเลี้ยงควายเอาไว้ไถนา เป็นธรรมดาอยู่แล้ว วิชาเหล่านี้เป็นการทำหุ่นพยนต์ รูปแบบหนึ่ง หุ่นพยนต์สามารถทำได้ทั้งรูปเป็นรูปคนหรือว่ารูปสัตว์ก็ได้ที่นิยมก็ทำกันทั้งควายและวัวธนูควายธนูก็มีนะวัวธนูก็มี สามารถสร้างได้หลายวิธีเช่น การจักสานไม้ไผ่ หรือว่าจะปั้นด้วยดินผสมมวลสารต่างๆอย่างเช่นดินเจ็ดป่าช้า ขี้ผึ้งเดือนแรมแรมเก้าค่ำอะไรประมาณเนี้ย จนไปถึงหล่อขึ้นด้วยโลหะอาถรรพ์ อย่างเช่นตะปูตอกฝาโลงเจ็ดป่าช้า เหล็กขนันผีพราย เหล็กยอดเจดีย์เป็นต้น ก็คือจะเอามาหลอมรวมกันว่าอย่างนั้น ให้ออกมาเป็นรูปควาย บางสำนักบางอาจารย์ก็จะใช้โครงไม้ไผ่แล้วก็พอกด้วยดิน หรือว่าพอกด้วยครั่ง ที่ครั่งก็คือ จะอยู่ตามต้นสึกหรือว่าต้นพุทรานะ เขาเรียกว่าครั่งที่เอาไว้ชันกับด้ามมีดยังไงอย่างนั้นนั่นแหละครับท่านผู้ฟัง <laughs> ไม่รู้อาจจะอธิบายยังไงให้เข้าใจก็ลองไปศึกษา คำว่าครั่งขี้ครั่งอันต่อ พอเมื่อทำหุ่นควายธนูเสร็จแล้วก็จะทำการปลุกเสกด้วยพิธีกรรม แล้วก็เลี้ยงเอาไว้ ต้องหาหญ้าหาน้ำมาเลี้ยงไว้อย่างสม่ำเสมอ เชื่อกันว่าสามารถเลี้ยงควายเอาไว้เฝ้าบ้านหรือว่าไร่นากันได้ อีกทั้งนะยังสามารถป้องกันภูตผีปีศาจหรือว่าโจรร้ายได้อีกด้วย และ พิเศษไปกว่านั้นยังสามารถ สั่งให้สังหารคู่อริได้อีกด้วย ส่วนคาถา ที่ใช้ในการเสกควายธนู ก็มีอยู่ว่า โอมปู่เจ้าสมิงไพร ปู่เจ้าคำแหงให้กูมาทำควาย เชิญพระอิศวรมาเป็นตาซ้ายเชิญพระอาทิตย์มาเป็นตาขวา เชิญพระนารายณ์มาเป็นเขา เชิญพระอินทร์เจ้ามาเป็นหาง เชิญพระพุทธกิเนศพระพุทธกินายมาเป็นทั้งสองสี่ข้าง เชิญพระจตุโลกบาลทั้งสี่มาเป็นฝีเท้า และเชิญฝูงผีหาซาตานทั้งหลายมาเป็นใส่พุง มะมะสตีติ อุ้ยท่านผู้ชมครับแค่คาถานี่ก็โอ้โหน่าสะพรึงกลัวเหลือเกิน สามารถเชิญเทพอินดูมาตั้ง10 องค์แถมยังเชิญผีมาอีกตั้งฝูงหนึ่ง เพื่อจะเอามาไว้ในควายธนูว่าอย่างนั้น แต่บางอาจารย์บางท่านนะ ที่แกเคยมาออกรายการหิ้วกระแส <laughs> ของคุณชัยกันหนุ่ม แกบอกว่า ควายที่จะเอามาทำควายธนูได้ จะต้องเป็น ควายที่เกิดเดือน3แล้วก็ตกลูกมาเป็นลูกกรอกควาย ต้องอายุ9 เดือน ไอเรื่องเวลาก็ไม่จำเป็นหรอก พอมีควายลูกกอกตกลูกออกมา ก็ให้ตั้งขันห้าดอกไม้ธูปเทียน แล้วก็ตั้งชื่อให้เขาว่าอย่างนั้น <laughs> จริงๆแล้ว การที่เอาศพควายมาตั้งขันห้า มันก็ดูไม่ค่อยสมเหตุสมผลเท่าไหร่นัก เพราะว่าขันธ์ห้า จะประกอบไปด้วย กองรูปธรรม และนามธรรมทั้งห้าก็คือ รูปเวทนาสัญญาสังขารและวิญญาณ 1. รูปขันธ์ก็หมายถึงกองรูป ส่วนที่เป็นร่างกายพฤติกรรมและคุณสมบัติต่างๆของร่างกาย ก็คือส่วนประกอบทั้งหมดของรูปธรรมนั่นเอง <laughs> ของร่างกายของคนเรานั่นเองหรือสรรพสิ่ง 2. เวทนาขันธ์ก็หมายถึงกองเวทนา ส่วนที่เป็นความทุกข์สุขดีใจพอใจเป็นต้น 3. สัญญาขันธ์ก็หมายถึงกองสัญญา ส่วนที่เป็นการจำสิ่งใดที่ได้รับมานั้น 4. สังขารขันธ์หมายถึงกองสังขารส่วนที่เป็นการคิดปรุงแต่งโดยแยกแยะสิ่งที่รู้สึกและจดจำได้ 5. วิญญาณขันธ์ก็หมายถึงกองวิญญาณหรือจิต ที่เป็นการรู้แจ้งในสิ่งที่ผ่านหูผ่านตาหรืออายตนะทั้งหกก็คือหูตาจมูกลิ้นกายใจนั่นเอง <laughs> ดังนั้นศพลูกกรอกของควายไม่เข้าอยู่ในเกณฑ์ที่จะรับขันธ์ห้าได้ครับท่านผู้ฟัง และไอ้ที่น่าสงสัยไปกว่านั้น การที่เชิญเทพกรณำของชาวอินดู อย่างคำที่ว่าเชิญพระอิศวรมาเป็นตาซ้ายเชิญพระอาทิตย์มาเป็นตาขวาเชิญพระนารายณ์มาเป็นเขาเชิญพระอินทร์เจ้ามาเป็นหางและเชิญพุทธขีเนศและเชิญพุทธขีนายมาเป็นทั้งสองสีข้างว่าอย่างนั้น <laughs> นั่นก็แปลว่าเชิญให้เทพมาเป็นควายหรือกระบือวิเศษ <laughs> เพื่อเอาไว้มาเป็นทาสรับใช้ของตนว่าอย่างนั้นท่านผู้ฟังลองคิดดูสิครับถ้าท่านเป็นเทพแล้วก็มีใครไม่รู้แม่ดันมาเชิญให้ท่านไปเป็นควายแล้วก็เป็นรับใช้เขาอีกต่างหาก <laughs> ท่านผู้ฟังคิดว่าเทพจะมาไหมครับอย่าว่าแต่เทพเลยครับท่านผู้ฟังขนาดคนธรรมดาธรรมดาอย่างเราทันยังไม่มีวันยอมไปเป็นทาสเลยครับเป็นเทพอยู่ดีๆเรื่องอะไรจะไปเป็นควาย <laughs> แล้วที่สำคัญไปกว่านั้นก็คือ ยอดใบมะพร้าวที่เป็นรอยกัดเป็นแถวๆนั้นเป็นฝีปากของด้วงแรดด้วงแรดก็คล้ายๆกับด้วงกวางแต่ตัวมันจะเล็กกว่าเท่านั้นเองมันชอบกินใบมะพร้าวมันไม่ใช่ฝีปากของควายธนูโอ้โหไอ้นายถูกหลอกมาตั้งนาน <laughs> สวัสดีครับ